อรุณสว่างวันพฤหัสบดีครับพี่ วันนี้วันที่ 20ครับพี่นะ ไฟโซลาร์เซลล์ตรงนี้ถ้าเราเดินมามันจะสว่างพี่ ถ้าเกิดเราเดินไปไกลๆ มันก็จะ warm ไว้เป็นการ save แสง จาน UFO นี่มีประโยชน์จริงๆครับ ถ้าจะใช้ต้องเลือกใช้แบบนี้นะครับ อันนี้ขอแนะนำแล้วก็วันนี้อากาศหนาวเย็นขึ้นอีกนะครับ 21 องศาครับพี่เช้านี้ เดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีครับพี่ เปิดประตูหน้าต่างแล้วก็ไล่เปิดประตูทุกจุดทุกบานเตรียมส่งนักเรียนนะพี่นะเกือบเกือบ7 โมง รถนักเรียนมารับด้านหน้า เอาบรรยากาศรอบๆมาฝากกันครับพี่ ในของจริงยังมืดอยู่แต่ในกล้องอาจจะสว่างแล้ว หนึ่งคลิปนะพี่นะ1 นาทีโดยประมาณกับฝรั่งคันที่แดนนี่ศรีภิญโญ ที่บ้านชายนา EvaZone เช้านี้หนาวเลยครับพี่ ต้องบอกว่าขอต้มน้ำอาบเลยนะครับ แต่เช้านี้ยังก่อนแค่ล้างหน้าแปรงฟันขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจ รักนะจ๊ะบุยบุยเจี๊ยบ